สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบสี่พิธิกานะครับเ,เป็นวันที่ห้านะครับรการสวดมนนะ <c oughs> วันนี้เป็นวันที่ห้าตรงกับวันที่สิบสี พิธีการ2568นะครับที่ข้าพเจ้าในจิตพงศ์มีชาของเป็นวาจาสายายพุทธมนตร์สวายเป็นพุทธบูชาธารรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาเจยบูชาแด่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุงหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งผู้บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบุีขอเทศทวีราทั้งหลายโปรดจงอ่าน อนุโมทนาในการสวดสาให้ญ่บนหลงข้าพเจ้านี้ขออนุโมทนาคุณพระรัตนตัยกูบา,าจา์แระเทศตัวเวลาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรกับการสวดมนต์สวดสรรยายใหญ่มนต์ต่อไป <c oughs> วสุทลุมเจวดาสมันตจักกะวเวทุจักขันตุเทวตาสัตธรรมมุนิราจัสสุรันตุสังโมกถังสเกกาเมตุลุเปคิลิสีคารัตันเตตันตาลิเกวิมานิตีเปรัตเตตะ้าเมตารุวะนะกขันนิเคห์วัตุเมิเคเตปุมารจยันตุเทวัทละวิสเมยะกขันตันพนาคาตินันตาสันติเกยียบุริวัจจนังสาธุวเมสุนันตุธรรมสัมนักการุอัยยามัทันตาธรรมสัมนักการุอัยยามัทันตาธรรมสัมนักการุอัยยามัทันตาบวสุนันมังคะสิกิกาฐานะโม ตัสสะพะคะวะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมตัสสพพะคาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมตัสสพพะคาวะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุตสัจจกียาธนัมิเมาราญญัญพุทธเมสารางวราเอเตนะสัจจาวัชเชนะสทิเมหตุสัถพานัมิเมสารางญัญถ้าโมเมสารังวราเอเตนะสัจจาวชนะสทิเมหตุสัพทานัีิเมสาราญญาญสังโฆเมสารางวราเอเตนะสัจจาวัชเชนะสทิเมหตุสัพพานาโถติ อาทิกยคาถามหากาลุนิโกนาโธอัตไยะสัพพะปานิเนปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตาไมเตนะสัจจาวัชเนะมาโหตุสัพพุปัตวามหากาลุนิโกนาโธอิตายะสัพพะปานิเนปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตาไมเตนะสัจจาวัชเนะมาโหตุสัพพุปัตวามหากาลุนิโกนาโธสุขายะปัพะปานิเนปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตาไมเตนะสัจจาวัชเนะมาโหตุสัพพุปัตวา มือสวดมหาสมัยสูตรเอว่าเมสุใจกังสมัยยาพขาเข้าวาสเกสูตวิหารกติ ปีรใม่ใหมเนมาตาพิคุสังเขนัสติมบจามิติหิตพิุสตหิตสเปเห็นว่าอาหารทัศนาทัศจะลกาตุวิหตว่าตาเยปุเยนะสันิิตาของติพระขวันตางศสนายาพิสุสังขจาทาโขจตุนนสุตังสักาการิการนางเทวนังอัตถะโขสีอังโขภาควาสเกสุวิหารติปีรู้สึกใหม่ใหมมหาเนม่าตาพิคุสังเขนัสติมบจามิติหิตพิคุสตหิตสเปเห็นว่าอาหารทัน์ถ้าทัศน์จันโลกาตาตุวิหิตว่าตายาปุยเย ยามาอุปสรรคกมิตาวาพระเขาว่าโตสันติเกปัญเจฆราคารถภาษายามาเตตโคต้าเถวตาสยตาปินามะพราวาปุริโสสัพพิตังวาปาหังภาษาเนรียะภาษาลิทังวาปาหังสาษาไเชยยเอวะไมวะสุธาวาเสสุเตเบสุอตระหิตาพระเขาวัดโตปุิดโตประตูละหังสุวนเถวต้าเถวตาพระเขาวันตาพิวัติวะเอกามันตังถังสุเอกามันตังหิตาโคเอกาเทวตาพระเขาวันโตสันติเกอิมังคารถาภาสีมหาสัมมาโยปบวรนสมิงเทววัคยาสามัคคตาคาตมมหะอิมังท้ ธรรมะสามัญทักิเตยวะปาราธิตาสังฆเถรตะขปาราเทวตาพระข้าพต่สันติเกอิมังคตังภาสริตาดารับพิฆาตโสมอาหารสุติตาอัถโนอุชุมากังสุสารติวะเนตานิฆะเหตวะอินทิยานิละขันติปติตาติอาจาโกอปาราเทวตาพระข้าพต่สันติเกอิมังคตังภาสิตาเจตระขีลังเจตราวริขังอินทักีลังโอหะจามะเมชาเจตจัจจันติสุตถาวิมาราจะพุมาสุทันตาสุสุนะครับเจตตะโกอปาราเทวตา พระกวันโตสันติเกอีมังคาถาภ,า,ภา,าสีเย,ยเกจิพุตังสลนา,านังคาตาเสนนาเตคามิสันเตียปะยะพู้มิมปหายามนุสษษังเทหังเทวะกายังปริปรสันติติอัตขโหพระกวาภพิขุมันเตเสย,ยปุยเยนนะพิฆเวทัสสุจโรกาธาตุสุเทวตา <c oughs> ตอนนี้ปฏิทามโหติธรรมกตั้าสนายาพิสุทธานั่นใเยปิเตพิกเวอเหตุสงวนมันสันนังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกันตานังอิจตระมาเลียวะเทวตาสันนิปริตามเหตุสงสารญาถาปิมาหะเอตาตระหิอะจิปิเตพิกเวอวิสันติอนาหะมันสันนังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกันตานังอิจตระมาเลียวะเทวตาสันนิปริตามวิสันติสญาถาปิมาหะเอตาตระหิอะจิคินสัมปิพิกเวเแตวะากายนังนามาริกิตติกเเววะยานัส นามานิเทศิตสามิพิกเวเตวะก็ยังนามานิตังสุราทาสาธุกข์มห่งมรสิกาโลทัพภิสามิติไอเอวมมันเตติโคเตพิกูภกวัตโตปัญจโสสุพภะวะอิทธรรมวัวจะสีโลกะมนุกขสมาียถาภูมิตาสิตาเยสิตาคิลิขภะปะลังปะหิตตาสมาหิตาปุตุเสวะวลลินาโลมะหังสามิสัมุโนอาตตาภาษาสุทาวิปัสสนะ นามีลาวิันแตตยะตะวานิยมกตบเวเวทตะโตมันตยิสัทธาสาวเกะนนเเตเทวก็ยากพิกันตาเตวิชานธรรมวิกคเตต่ัปะการลงสุดต่พุทธศาสนาหนังเตสสมปตูลงเนะอมนุสานะหัสนะอเกศมัทธุศาสตรสังอหะสัจลิงสัตตัเอกสาาสนาอมนุสานะมัทักสูงเปเกศมัทธุที่าสภาบุรณอาหงตันจะสภาพิใหญ่ยาวที่นมาตาคเมทตะโตมันแต่ยิสัทธาสาวะเกะน่นเองเตเทวก็ยา กันกายากัวพิกันตาเตวิชันะสามพิโเยวหังติยสามิคิรอะนุกข์สสตาสันสาวขาภมากับิระตะไยดิมันโตชุติมันโตวนาันโตสัสิมัมาพิกขุิกุนังสมิติวนจะสหัสสมวตตาคนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาันโตสัสิมัมาพิกขุพิกุนังสมิติวันหัตะรคีัติสหัสสยันานัตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาันโตสัสิมัมาพิกขุิกุนังสมิติวันน บรรจสัตยขณคานานต่อวันนี้หน่อยที่มันตชิติมันโตวันนั้นมันโตสัสิโนมธัมมนาพิกมะมงพิโกนังสมติวนังคุมพิโลราชกหิโกปุรัสสนิเวสนางพิญโยนังสัตตสหสคนาปริพุสสะษาติกุมพิโลราชกะหิโกทรงพระารสมิติวนังปุริมาจัี่สังราชาถ้าต่ละโถอภาษาสาติขันทปาาอิปติมหาราชายาสสีโสพุทปิสสะพระโวท่านามาภรัติมันโตชิติมันโตวันนั้นมันโตสัจสิโนมธัมมนาพิกมะมงพิโุนังสมิติวนังทักินันจัติ อินทิมนตตชุติมันตววันนั้นมันตวสัสินโนมาัมนาพิมุพิฆุนัสัิติวนา้ฏิัตที่ังราชวิรุปปองภาษาสตินะขาธปติมหาราชาสศิโสุณตปีตัสสพระโอทะมามภะอินทิมนตตชุติมันตวันนมันตสัสินโนมาทัมนาพิมุพิฆุนาสัพิติวันนอุทาันตที่สังราชกุบิุลตต์ภาษาสติยะขาปติมหาราชายาสศิโสปุณฑปีตสสะพระโอษนะมามทระมะหลุ่อินทิมนต วันน้ามันตัวอย่างสัตสินโนธรรมนาพิกมงพิกุนาสมิติวันนาปุริวันติสังวัตะททีเนวิรูหะโปชิเมนวิรูปะโคกุลตะลังทิสังจะตาโลเตมหาราชาสมนตาจตโลทิสาธรรลมนาถังสุวีกัเวทเวเตสังมยาวิโนตาสอาคุวันตานิกาสหมายากรเวนุเวนผู้วภูจจวิภูโตสหันทันโนกามาเสร็จกินมันทุนี้มันทุจปานาโตปามัญโยจัเทวสุตจามาตาลิตินตสเซโนจัดันทัพโหนนาโรทัชชา โมทัมนาพิกกมุพิกกนาสมิติมนาตากูนาภาษานาคาเวสราสหัตติกากมัมสลาลาอาคูปยาคาสายาเทพยะมุนาตตะลธาจะอาคูนาคายาศสิเดรวันนมหานาโคส่วนพระคาสมิติมนาเยนะคาลาเชิสาหัสหาลันติชิพะทิฉะปะคิวัสจัะขูเวหายาสาเตวันวัชปัตตาจิตลาสุปนาอิทธิราชมานาอภัยนานทานนะคะ ราชานามาศิสุปนะโตธรรนัมกลางศิพุทธหานาฮิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปนนาสารานาังสุพ oh ah na ุตังจิตาวิเชลหตเถนะสมุตตังอสุราสิตาพัตโลวะวัตเตนที่มาโตยัสสินโอกราขันชามหาพิสมาอสุราหานะเวหะสาวเวปัิติสุติจจาปะหาราโทนมุติสหัสตันจารพอดิุตานังทศเพเวโรจนามกกาันนาหิจาวะเป็ุรุเสนังราหุพัตมุปปะขมุงสำมโยชนิพานทันเตปิขุนังสุปิติงวะนัง อโปจัเทวะปเทวีจเตชโยวายโยตัสาครับมุนวโรุนาวโรุนาเทวะสมโมจัยัสสานสหะเมตตาการังลกา อาคูเทวายาสสิโนทะเเททกัญญาสัพเพนะนตะวันหนยที่มันโตชุติมันโตวันะวันโตสัสสิโนมัทมนาพิกมุพิกขนังสมิติวันหังเวทุจเทวาสารีจัสมาจัทุเรยมาจันทสุปนิสาเทวะจันทมาคูรขิตาสุิยสุปนิสาเทวะสุริยมาคูรรกิตาขันตานิปุรกิตาวะอาคูมันธวะหักาวัสุนางวัสดุโสโสคบคาปุรีทัศตทัตเตเททักายาสัพเพนะนตะวานิหนยที่มันโตชุติมันโตวันะวันโตสัสสิโนมัทมนาพิกม วารุณาสหธ,ธรรมาจะาอาจุตาจะเนชกาสุรย,ยะตุระอาคูอาคูบาลเนสินโนถ้าเศษเจตางกาญญาสเปนนั้น,นต่วันนี้หน่อยที่มันโตชุดเต็มมันโตนัน้นมันโตสสินโนหมดถ้าไม,าาม,ม่น่ีภิกุวมกุดาสวิติวันหนึ่ง สมณะมหาสมณะมนุษย์สามมนุษย์สุนธรรมขี้ขาประตูสิกาอากูอากูมโนเพศศิกาอัตังโกฮอริโยเทวาเยจาริวัติสโนปารคามหาปารคาอากูเทวาเยสัสินโนทัศเตเตนะทะกัยาตะเปนะนัตตะวันนี้หน่อยที่มันโตที่ติมันโตวันนั้นวันตโตสัสสนโนมัทธรรมนาพิกจมุพิจนาสุพิติวมนังกุลาปรุมหาอนุลาอากูเวคานัสาโอตะคัญญะหะปะโมขะอากูเทวาวิจักขนาสัตถามัตตาหารักชามิสกาจยาจัยเสัสินโน ถ้ではでは ina, işte าอย่างอาขาประชุมหน่ยโยติสาวพระวิสติถ้าเศรษฐีนักากยาสเปนดานตตวันิโนอที่มันโตชุติมันโตนะำมันโตสัตสิโนงมทัศมนาพิกกมุงพิกุลนางสมิติวันังเขมิยาตุสิตายามากธตกกาต่ยาสัตสิโนสามิตาการามาเสรษฐาชตินามาจากสวานิมรัตตินโนอาภูอาถาภูปรานิมิตาถ้าเศรษนักขากยาสเปนดานตตวันิโนอีที่มันโตชุติมันโตนะำมันโตสัตสิโนงมทัศมนาพิกกมุงพิกุลนางสมิติวันัางเศเษเีเทวานิกายาสเปนะานตตวันิโนนะโมวัดเยนะขัตธุเยจัน สฤิสฐานะปัจุบุตจติมังคีลังโอหติมนะนาสวังทักเขงโธมุตาลังนาคันจันทวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจตุปุตตะอิทิมัโตสะนันกุมารโอติสโสรุปการสมาธิจึงว่นางสาวพมมรโรกานางมหาพมพิติสติอุปปมโนชิติมันโตพิสมะกายโยยสัตสีโสทเจตสัอิสราอาคูปันเจกววติโนเตสันจามัชโตอาคาหารนิโตปะวัราวิโตเจสัพเพอพิกันเตสินเทสเวสพภามะเกมมราเสนาภิกามิปัญสักันสัง กัรหัตถะมันทิยาเอธาคณะธรรมะนันทาราเสนะมันธรรมะทุโวสมันปสมันตาปนิวาเรธามาโวมุติถาโกจินาอิติถะมหาเสนโนกันหาเสน่างเป้สายิปนิณาตารามหะจัสลังกาตวานะเประวังยะถาปุสกุเบโคทนานยโตสมิเชียโกตถาโสปตุทาวติสังโกตโตอสยังวัเสตตันจะสภามิญใหญยาวคิดว่ ขิตาว,วานน้า,านจักะะุมมาตะโตมันตะยิสัทธาสาวกเเกสานเเนรัเตมารัเสนาพิกันตาเตวิชานรัฐภิกวโวเตจตัมมาพะกลาุงสตวาพุทธศาสานนังวีตาลังเเกหิงปากงกามุงเนสังรมัมปิเฉยุงยสเปวิชิตาสังฆามาวีายดิตายสสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเเตเชเนสุตตาติ